เหยียบดึงบ่ออกเลยว่าหั่น
ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีพานทื่อช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม สิ่งที่พี่ที่น้องเห็นอยู่นี่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดบ่ล่ะพี่น้องผม หนูสองตัวพี่น้อง ได้มาต้องเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ แก้คาวจักหน่อยกับบักสองซาว เอาพานทื่อจัดไป
โอ้โห ช่างว่า แม่นบ่
เฮ็ดมันกับพานทื่อ ช่องยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ขั่วหนูแซ่บๆ บ่มีแนวแก้คาวมาสิได้ ไอ้เสือใหญ่บอกว่าต้องมีพี่น้องเอ้ย เป็นจังใดล่ะพี่น้องผม สุดยอดนะพานทื่อเนาะ ใบขี้ตูดโกโก้ใหม่ๆ สองตัวเคียงๆ พี่น้องผม หลกขนแล้วแช่แข็งจักหน่อย มันก็เลยเป็นแนวนี้ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ กะหนูกะในนั่นล่ะนี่ก็ได้ กะหนูแท้ๆ ล่ะพี่น้องผม บ่แม่นไก่เด้อพี่น้องเด้อ เอา
ไก่จั่งใดบาดนี้ได้หาง
ใส่ นี่พี่น้องผม <laughs> ปันสิว่าบ่ชัวร์ หางหนูเด้อครับนี่เด้อ
แข็งคักแก้ว
คล้ายๆ เฮ็ดพานทื่อเฮา หยัง
เอ้า ลูกอ๊อด
ลูกอ๊อด ลูกอ๊อดก็มีพี่น้อง ลูกอ๊อดก็มีพะนะ โอ้ย ตายพี่น้องผม ปานไก่ เอ้า
เอ้า คั่วมื้อคืน
สวัสดีครับพี่น้องผม ได้มาเพิ่นคั่วไปคั่วกินพี่น้องผม ขั่วหนูบาดนี้ ขั่วนำๆ กินนำๆ กันละพี่น้องผม พี่น้องทางไกลทางไกลในประเทศต่างประเทศ ในจังหวัดต่างจังหวัด มาอยากมากินมาแซ่บมานัวนำกันพี่น้องผม ให้พานทื่อขั่วแซ่บๆ สู่กินพี่น้อง ใส่น้องพรลงไปพี่น้อง บีขมๆ พี่น้องเลย เอา ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง คลิปนั้นลงไปขึ้นตัวหนังสือสีเหลือง ย้อนหยังบ่ฮู้ ก็แปลกใจคือกัน มันก็คือจั่งบ่มีภาพเนื้อหาอีหยังที่มันรุนแรงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ได้ ก็ให้เข้าใจเห็นใจกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาพี่น้องผม เอา ส่วนนี้ แก้ขัดไปก่อน พันสิว่าบ่าวมีเว้าโพดเว้าเหลือ มื้อเช้านี่มาแล้ว พานทื่อบ่ไอ้นี่พี่น้อง ได้ปลาไหลเป็นกิโล ปลาไหลเป็นกิโลนี่ บ่าวมีมาบ่ทันมื้อเช้านี่ พานทื่อไปยามก่อน ถืกคู่หลังว่าซั่น ตอนบ่าวมีไปนำนั่นบ่ถืกจักหลังเนาะพี่น้องเนาะ พอบ่าวมีบ่ไปนำได้เป็นกิโล อึ้ง เว้าบ่ออกพี่น้อง คุณน่ะปลาไหล อันนี้บ่อนปลาไหลซื้อเด้อพี่น้องเด้อ พานทื่อใส่มา เห็นพี่น้องผม มองนี่แหละ มองบ่าวมี มันก็ตะหงิดตะหงิดใจพี่น้อง ว่าเป็นหยัง คือจั่งบ่าวมีบ่ไปนำได้มาเป็นกิโล บ่าวมีไปนำบ่ได้จักตัว อยู่ห้วย ห้วยนาบ่าวม่วน ห้วยนาบ่าวม่วนเนาะพี่น้องเนาะ ก็แปลกใจ ก็ว่ากะเก็บไว้ในใจนี่ละ บ่าวมีมาแตะเช้าอยู่เด้ ยามบ่วงแล้วเขามา มาหาพานทื่อบัดที่นี่ เพิ่นไปก่อน ไปก่อนก็จักสิวางใด เพิ่นบ่ถามเนาะพี่น้องเนาะ เก็บความเจ็บใจไว้ในใจพี่น้องผม เอา นี่เดี๋ยวมันสิว่าอันนั้นอันนี้อีก เบิ่งไกลๆ เอาพี่น้อง พรานทือคั่วเบิ่งไกลๆ เอาเนาะพี่น้องเนาะ หนู
เอาอยู่
สองตัว เอาหางก็เอา หางก็เอา เอาอยู่ครับ เอาอยู่ จัดไปพรานทือ ส่วนนี้ก็บ่ต้องเว้าหลายยายห่างพี่น้องผม เหยื่อตุ้มกบเพิ่น เป็นเหยื่อตุ้มกบเพิ่น คือว่าบ่แม่นตุ้มกบ คันเฮาสิกินกับปิ้งกับจี้ได้พี่น้อง แต่ว่าพรานทือเพิ่นว่าเพิ่นเบื่อแล้ว ปลาขอนปลาใดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ได้บาดอีหยังนี่ เดี๋ยวบ่าวมีพาเบิ่งอีก เฮียนพรานทือบ่ บ่อึดแต่แนวกินพี่น้องผม สามถังนี่เบิ่งนี่ก่อน อันนี้อีหยังพรานทือ เขียดเจน่าพี่น้อง เขียดเจน่าบักหลายเลย <laughs> เต็มอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พูดอะ เต็มอยู่พี่น้องผม เบิ่งให้จบเด้อพี่น้องเด้อ คลิปเฮาก็ได้ ฝากโฆษณาคันมีก็ฝากเบิ่งแหน่พี่น้องผม พอได้ค่าชูรสน้ำปลาของทีมงานเฮา เขียดจ้าพรานทือบักหลายหนึ่งพี่น้อง เอา ถังที่สองผ่านไป ถังที่สามบาดเป็นอีหยังล่ะพรานทือ อุ้ยตาย กบพี่น้อง กบ กบตุ้มเพิ่น กบตุ้มเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ ปันสิว่าบ่าวมีเว้าโพด มีแต่แนวกินหน้าแหลมเจดีอยู่นี่พี่น้อง กบ เอา สามถัง กบ เขียดจ้า ปลา เหยื่อตุ้มเพิ่นพี่น้องผม อู้ พรานทือนี่เนาะ ส่วนเครื่องแกงเฮาก็นี่แหละพี่น้องผม ข่า หัวสิงไค พริกแห้ง กระเทียม หัวหอมพี่น้องผม พริกไทยเม็ดตำลงไป สุดยอดพี่น้องผม เครื่องเฮาก็ได้ เดี๋ยวสิขั่วใส่เตาถ่านอย่างดี เติมถ่านก่อนพี่น้อง คันสิว่าบ่ไอ้นี่เด้ มันสิบ่สุกง่าย ตีก่อน ซอยพรานทือก่อน เอา เป็นจั่งใดพี่น้องผม เป็นถาดเลยเนาะครับเนาะ คั่วแล้ว ฟักแล้ว ใส่ โจโก้พี่น้อง ไปพรานทือลุย พาพี่พาน้องเพิ่นเฮ็ดอยากเฮ็ดกินได้มาแล้ว พี่น้องผมบ่อยากพากย์ เต็มถาดอ้ายะพี่น้อง คั่วกินอยู่สองสามคนเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดไปเลยทีเดียว ปานไก่พี่น้อง อย่าว่าไก่เด้อครับเด้อ สิว่าไก่พรานทือหัวอากอาก จัดไปคู่กับบักสองซาวพรานทือเอ้ย พริกแกงลงไปแล้วพี่น้องผม เอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องแนะนำมาได้แล้ว มาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินสู่กินแนวว่าซั่น ตามคำขอพี่น้องผม ขั่วหนูเคิ่งกระทะ ลองเบิ่งเอาโลด ใบขี้ตูดลงไปพี่น้องผม น้ำปลาลงจักหน่อยพี่น้องผม ผงนัวลงไปบักหลายบาดนี่ บ่แซ่บมันสิไปไส <laughs> พี่น้อง เบิ่งแหน่ผงนัวเพิ่นพุ้นน่ะ ชูรส
มันละลายบ่
โอ้ย สุดยอด น้ำปลากับชูรสสองอย่างนี่ก็เอาละเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เบิ่งกันเต็มๆ พี่น้อง ใบขี้ตูดลงไป หยอดน้ำลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าสุกเอาขึ้นกินพี่น้องผม ขั้นตอนสุดท้ายของเฮาก็นี่ล่ะพี่น้องผม มีใบอีตู่ไทยเนาะพี่น้องเนาะ คือว่ากะเพราของเฮานี่เอง แล้วก็เติมไปด้วยต้นหอมพี่น้องผม อนุญาตให้ใส่ได้สองอย่างนะพี่น้องเด้อ ขั่วหนูที่แท้จริงอนุญาตให้ใส่ได้แค่สองอย่างนี่พี่น้องเอ้ย เออ พี่น้องผมได้การแล้วครับ เอาซิมพรานเถอะบาดนี้
ซิมเบิ่งรสชาติของอาหารที่เป็นลักษณะ
ครับ เป็นจังไดครับผม
แซ่บเพิ่นใส่ผักเลย
หืม
แซ่บแล้ว
ใส่ผักเลยว่าซั่นพี่น้องผม ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่นิยมต้นหอมพี่น้อง อาจสิใส่ผักชีลาวผักหยังไปก็แล้วแต่ผู้มักพี่น้องผม แต่ว่าสูตรบ่าวมีกับทีมงานอีสานบ้านข่อยเองนี่อนุญาตให้ใส่ได้ โดยมากสิใส่แต่ต้นหอมกับกะเพราเท่านั้นพี่น้อง ถ้าบ่มีต้นหอมเฮาก็ใส่แต่กะเพราเนาะพี่น้องเนาะ เป็นขั่วหนูที่แท้จริงแล้วก็บอกบ่ถืกครับ มักไผมักมันพี่น้องผม ให้บ่าวมีซิมเนี่ยเป็นหยัง
เอาซิม
ผัก บ่สนว่าผักมันสิเป็นจังไดดอกพี่น้อง ซิมตอนพร้อม
ใส่ขมเข้าไปอีกบาดนี้แฮงคักแล้วบาด
โอ้ บ่ทันขมแม่นบ่นี่
บ่ เดี๋ยวหั่นใส่
บ่ทันขมว่าซั่นพี่น้อง มาพี่น้องผมลุย แซ่บพี่น้องผม เอาขมมาใส่บ้านเถอะ แซ่บแล้วพี่น้อง ขาดขม ขาดขม อ่ะ ผมมาได้การพี่น้อง ตักแบ่งไว้ต่างหากให้แม่บ้านว่าซั่นพี่น้องผม
ทำเนาะ
พอแล้ว พอแล้ว บ่าวมีสิบ่อิ่ม น้องพรจวดจวดพี่น้องเอ้ย น้องพรจวดจวดลงไปแล้ว ขมอำลำพี่น้องผม
ซิมอีกบาด ซิมอีกบาด
ซิมกะซิม บ่าวมี บ่าวมีมักกว่าหมู่แม่นตอนซิมผ่านเลย บ่ต้องห่วง อีกจักเทื่อพี่น้องผม นี่ของแท้ครับ ปรุงไปเฮา ปรุงเลยพันเถอะ ใส่ถาดเลย ใส่ถาดเลยพี่น้องผม
เฮ็ดถืกสูตรเนาะ
กินต้องกินให้เยอะ กินให้หลายพี่น้องผม มื้อแลงไปเฮ็ดมันใหม่ เป็นจังใดพี่น้อง เป็นจังใดพี่น้องผม
เนาะ บุก
ให้เบิ่งชัดๆ บุกมันพี่น้อง <laughs> บ่าวมีสิซี้ทีเด็ดให้เบิ่งพี่น้องในนี่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่คืออีหยังพี่น้องเบิ่งเอา เป็นลูกกอกพี่น้อง หรืออีกในหนึ่งเอิ้นว่าหนูน้อย
เออ หนูน้อยนะ
เอิ้นว่าหนูน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่นี่ นี่พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่
เออ คักโพด
บ่าวมีสิกินให้เบิ่งบาดนี่ ผู้ใดบ่กล้ากินก็บ่จักคำว่าล่ะ ลูกมันพี่น้อง ลูกคาท้องเลยพี่น้องผม มา ผู้ใดว่ากินบ่าวมีกินให้ แซ่บไปเบิดโตคือว่าเนาะพี่น้อง
แซ่บ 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 แซ่บ
ครับ ครับ มา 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 มา
สุดยอด สุดยอด แนวแซ่บ มาแล้ว
เอาพี่น้องผม ลูกกอกอีกตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ลูกกอก
เอา ลุยครับ เป็นยังไงครับรสชาติ
สุดยอด สุดยอด
สุดยอดว่าซั่นพี่น้องผม บ่แซ่บห้านี่สิแซ่บห้าใดเนาะครับ ก็กับทีมงานภาคผู้ใหญ่ของอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ยังอีกตัวหนึ่งอยู่เด้นี่ ให้พรานซื้อบ่ให้หัวมันละ เฮ็ดมันผู้เดียวโลด
เอาเลย เอาเลย เดี๋ยวเอาเลย
นี่พี่น้องผม ลูกกอกเขาเอิ้นพี่น้อง ของแท้พี่น้องผม เบิ่งเอา มา เอาอีกจักตอน ขั่วหนูพี่น้องผม มา กินนำกันพี่น้องผม
เอา ก็ใช่เหรอ
ครับ ได้อยู่หลายบุญ ได้อยู่งามตัว
ก็บ่ได้ลูกกวากมานำ
มันเด้
เอ้ย
มันมัน
เอาอยู่ ผักกะเดาเอาบ่
ลูกกวากอีกแล้ว
ห่วย หนูตัวหนึ่งมันลูกหลายปานใด
ฮะ
หนูตัวหนึ่งมันลูกหลายปานใด
หลายที่เป็น 10
หลายเลย เป็น 12 แล้ว
เออ นั่นน่ะ
นี่ตัว 12 13 ที่ผม
เนี่ย
มันแพ้ไว้เห็นตัว
มาพี่น้อง
มันยังบ่หลายเนี่ย
รวมด้วยพรานทือ
นุ่งที่จังสวนน้ำบ่หลาย หนูนาหลายเนี่ย
พรานทือแล้วก็
เออ คันหนูนาหลายเนี่ย หนูนาก็ได้
พ่อจานจูเฮาพี่น้องผม กับทีมงานของเฮานี่แหละพี่น้อง
สุดยอดเลยเนาะ ทางหลาย แต่ว่าหนูเนี่ยบ่หลายเด้บาด แล่นนำกันอยู่วางสามสี่ตัวตอนนี้ หนูใหญ่ หนูอันแพงครับ
เอาเลยครับ
หน้าบ้านเฮามันยังหลาย
นี่แหละที่เด็ด เอาไปเบิดเลยครับ ไปเบิดเลย ที่เด็ดของมันตัวนี้
แบ่งหมู่เนี่ย
กินโพนๆ ตัวมันได้เปรียบ เอาพรานทือ กินโพๆ ยังได้เปรียบกว่าหนู มันโดด คันบ่มีฝีมือ มันโดนๆ ได้กินเทื่อหนึ่งเด้
ว่าแซ่บเลยเนาะ
ครับ โดนๆ ได้กินเทื่อหนึ่ง บ่แม่นว่าอยู่ซื่อได้กินเด้พี่น้องนี่ มันต้องดูหาแล้วก็มีดวงนำ มีฝีมือ มีดวงพร้อมพี่น้องผม
คือว่าสิได้บ่แม่น
บ่ครับ คิดว่าสิได้เอาโลด บ่มีทาง แต่ว่ามันเป็นของแสลง ผู้ใดกินก็ว่าแซ่บเบิดพี่น้อง
แนวว่าบุญมีมาก
ครับ บ่าวมีก็ตูดกินได้เบิดละพี่น้องผม คันดากบ่ขาดบ่เซากินพี่น้อง
แซ่บบ่
หึ
แซ่บบ่
แซ่บมากพรานทือ
เฝ้าหนีไปบ่คัน
เอามาพี่น้องผม แซ่บๆ นำกัน ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ทุกการเบิ่งโฆษณาให้กันเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ค่าน้ำปูน้ำปลามาสู่ทีมงานเฮา เอาจัดไปครับพี่น้องผม พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดพี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปห่างไปหากันต่อพี่น้องเอ้ย
ไว้ขั่วตั้งเมื่อคืนนี่ เพราะว่าน่ะ มัน